สวัสดีค่ะ พบกับ Peach Wonderpeach นะคะ ก่อนจะไปดู Bedtime Routine ของพีชเนี่ยเรามาพูดถึงภาพบรรยากาศที่เพื่อนๆเพิ่งเห็นไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานอีเวนต์จากแบรนด์ Citra ที่พีชมีโอกาสได้ไปร่วมงานนะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้น พีชเลยนำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สำหรับงาน Citra ในครั้งนี้นะคะ เขาก็มีคอนเซปต์ว่า Discover the Craft from Natural Fairness หรือว่าไขความมหัศจรรย์จากธรรมชาติคืนสู่ผิวคุณ และแน่นอนนะคะพีชได้รับ box set มาจาก Citra ด้วย และการไปร่วมงาน Citra ครั้งนี้นะคะทำให้พีชรู้ว่า Citra นะคะเขาไม่ได้มีแค่สูตรสีชมพูเท่านั้นนะคะ แต่เขามีสูตรให้เลือกเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาปรับโฉมใหม่ให้มันไฉไลกว่าเดิม โดยที่ว่าสูตรแต่ละสูตรของเขาเนี่ยเน้นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นทำให้ดูกระจ่างใสแล้วก็สุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ มาพูดถึงสูตรของ Citra กันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนว่าอย่างที่พีทบอกไปนะเขาไม่ได้มีแค่สูตรสีชมพูสูตรเดียว แต่เขามีทาดา ยังไม่หมด ยังไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอีกแต่วันนี้เราจะมาพูดถึง สาม สูตรนี้ที่พีทได้รับมาใน box set ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ มาถึงสูตรแรกกันเลยนะคะ สูตรแรกเนี่ยเป็นสูตรที่สาวไทยต้องคุ้นเคยแน่นอน นั่นก็คือสูตรสีชมพู หรือว่า Citra Pearly White ยู วี ค่ะ สูตรนี้นะคะมีส่วนผสมจากไข่มุกสีชมพูจากประเทศเกาหลี แน่นอนว่าก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูขาว ดูมีออร่าเปล่งประกายแบบไข่มุกแน่นอนนะคะและสูตรที่สองนะคะ ขอเอาใจสาวๆที่ต้องเผชิญแดดกันนิดนึงค่ะ นั่นก็คือ Citra Sun Protected White นะคะ สูตรนี้เนี่ยมีน้ำมันอัลมอนด์จากประเทศอินเดียนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญมี เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สองบวก ช่วยป้องกันแสงแดดด้วยค่ะ และสูตรสุดท้ายนะคะ เป็นสูตรโปรดสูตรใหม่ของพีชเลยค่ะ สูตรนี้เนี่ยใช้ปุ๊บลองครั้งแรกแล้วแบบรักเลยนะคะ นั่นก็คือ Citra Light Touch White ค่ะ สูตรนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมของสาหร่ายวากาเมะจากญี่ปุ่น ที่สำคัญจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือเป็นเนื้อเจลนะคะ แห้งสบายสดชื่นไม่รู้สึกเหนอะหนะนะคะทำให้คนที่แบบไม่ชอบทาอะไรบนตัวอย่างพีชเนี่ยใช้แล้ว happy มากๆ เพราะว่าไม่ทิ้งความเหนอะความเหนียวไว้เลย ทาได้ทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็ที่สำคัญให้ผิวที่นุ่มชุ่มชื้นนะคะ ชอบมาก รักเลย แล้วก็มีอีกสองสูตรนะคะที่พีชไม่ได้พูดในคลิปนี้นั่นก็คือ Citra Pearly White ยู วี Extra แล้วก็ Citra Nourish White ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Bedtime Routine ของพีชเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของสกินแคร์กันเลย วันนี้นะคะพีชเน้นง่ายแล้วก็เร็วค่ะ เลยใช้เป็นมาร์คชีทแทน บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ฟื้นฟูผิวได้ดี เช่นเดียวกับการใช้ skincare routine ของพีชค่ะ มาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะ มาทาโลชั่นกันดีกว่า วันนี้นะคะพีชใช้ Citra สูตร Light Touch ไว้ค่ะ บอกแล้วว่าชอบมาก คือทาง่ายซึมไวแล้วก็กลิ่นหอมสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากทาโลชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครึ้มอกครึ้มใจขอดื่มชาก่อนนอนกันหน่อยค่ะ ชาที่พี่ชอบตอนนี้นะคะ ก็คือ Chamomile Lemon and Lavender ของ Harrods ค่ะ หอมมาก หอมแบบทะลุจอแบบอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นกันเลยค่ะ กลับขึ้นมาที่ห้องนะคะ ก็ได้เวลาตอบแชทของเพื่อนๆแล้วทั้งในแฟนเพจใน Ask แล้วก็ใน YouTube นะคะ รวมถึงเช็คเมลแล้วก็ท่องโลกออนไลน์ไปเรื่อยเลย และนี่นะคะใครยังไม่ดูหนังสั้นของ Citra นะคะ ไปดูเลยค่ะ เป็นหนังสั้นนะคะที่แบบเรื่องราวของสาวสามคน แต่ละคนเนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกันนะคะ
ว่าชายเป็นคนชอบอาหารซึ่งในเรื่องราว
หนังสั้นสามเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ให้ทั้งกำลังใจ
ให้แบบ
แรงบันดาลใจไอเดีย
ให้เราอร่อยอ่ะ
แล้วก็ความหิวด้วยนะคะ ตอนนี้คือทอดหมูได้แบบน่ากินมาก
สำหรับแบล
ลองไปดูกันดูนะคะ
ลูกเรืออัญมณีคืออะไรเหรอคะนะคะธนวันกิติไพศาลศิลป์ค่ะ เป็น co-designer นะคะกับแบรนด์ T Twinkle ค่ะ
ได้เวลาแล้วเข้านอนดีกว่า คืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน